แต่แต่ผมยังไม่ได้ <laughs> ยัง ผมไม่มีเงิน สามหมื่นห้าครับตัว เงินเฉียงเงินเจียงก็ได้เงินเฉียงก็ได้สมมุติลูกผมจะแต่งงานผมต้องให้บ้านแฟนเขาเป็นแบบ ค่าหัวของผู้หญิงนะทางนี้นะ เมื่อก่อนนี่เขาจะจ้างช้างเหยียบตัวนี้ให้มันแตกเพราะว่าตัวเองเขาไม่กล้าให้มันแยกคนสว่าช้างเป็นเจ้าของเป็นใหญ่เนาะแบบผีสังแบบเขาของคนเฒ่าอันนะเปรียบเสมือนว่าเราแยกคนหั่นบอกให้ฮักกันทำงานครับสำคัญขนาดนั้นเลยตัวนี้ครับ ผมมีแค่ มีอยู่สองตัว <laughs> อันนี้มีดเงิน ถ้าเป็นทรงถ้าซื่อนี่อันนี้ไม่สวยครับมันอันนั้นไม่อันนี้ทรงที่สวยที่สุด ของ มีดรุ่นนี้ ถ้าเพณีของดัวนี่ผมนี่มีลูกชายสามคนถ้าผมมีปัญญาที่จะซื้อนี่ผมต้องได้อีกสองอัน คนแรกเขาแต่งงานเขาจะมีประเพณีที่เขาเห็นไม้ไม้ไผ่ที่เขาเอาเอาไว้หัวคันไดจะมีประเพณีตัวนั้น แล้วถ้าตัวนี้ ลูกชายคนโตนี่ข้ามกว่ามีดตัวนั้นแล้วเนี่ยแล้วคนที่สองนี่ข้ามไม่ได้แล้วสมมุติว่าแต่งแล้วมันใช้สองคนไม่ได้เขาถืออย่างนั้นครับ <laughs> ตัวนี้นี่ทางนี้เขาถือแต่แต่ทางอื่นไม่รู้มันงาช้างแบบเขาผีกลัวทำนองพวกนี้เป็นไปที่ ดินแรงแบบ ที่จะมีอาถรรพ์หน่อยครับตัวนี้ เขาถืออย่างนั้นครับเป็นงาช้างของแท้นี่เขาบางคนนี่เขาได้มีลูกชายสามได้สามแล้วแต่แต่ผมยังไม่ได้ <laughs> ยัง ผมไม่มีเงิน สามหมื่นห้าครับตัว มีกำไลมีเม็ดพดด้วง ตุ้มหู กระดิ่งพวกนี้ อันนี้ผมของของชนเผ่าจริงๆเป็นงานงานทำมือโดยตรง <laughs> เมื่อก่อนนี้พ่อผมทำเครื่องเงิน เม็ดพุดด้วงเริ่มจากหลอมก่อนให้เป็นแท่งแท่งแต่ละแท่งมีห้าสิบเม็ดตัดเป็นเม็ดเป็นเม็ด แล้วค่อยมาหลอมที่นี่ ตอกดูให้มันตรงตรงกลางมัน แล้วก็เผาให้มันสุกเผื่อเผื่อว่ามันจะแตก เป็นสร้อยเขาห้อยเส้นเดียวสองร้อยเมตร ห้อยละร้อยนึงนี่อยู่ร้อย ต้องห้อยติดกันสองร้อยเมตร อันนี้ตกเม็ดอยู่ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทต้นทุนนี่ผมจะได้ค่าแรงประมาณ <laughs> ไม่สูงเลย แต่ส่วนมากผมจะได้ทำอยู่เพราะว่าอีกอย่างผมหางานให้ลูกด้วย ที่อื่นสามร้อยที่นี่อาจจะได้สักร้อยห้าสิบ ประกอบกันไปให้หมดดีกว่าจะไปรับจ้างที่อื่น ได้เป็นวิชาผมคิดอย่างนั้นอย่างเดียว